พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหาชมซ่องน้องคำเด้อมื้อนี้ก็เอาน้องไอคิวมานอนนี่ย่าเพิ่นมาผูกให้พี่น้องเอ้ยแม่น้องน้ำอ้อยมาผูกอู่ให้ เอาน้องไอคิวมานอนอยู่เฮือนย่าเฒ่าเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่พี่น้อง
สวัสดี สวัสดีปะลุง
เอาไหม
สวัสดีปะลุง
นางแบง
สบายดีป่าลุง มีมากินมะม่วงกันเด้อ
กินสม
มีหมูกันเด้อ
อืม พาน้องไอคิวมานอนนั่น เพราะว่า
น้องเที่ยวมา
สำเฮือนเพิ่นบ่อยู่คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเมื่ออยู่บ้านน้องหวาดพู้นเพิ่นก็บ่ได้อยู่ในเฮือนนี่ เราก็เลยพาน้องไอคิวมานอน พอเพิ่นมาเฮ็ดเฮาพะเมมก็เลยมาเฮ็ดขึ้นมาเล่นนำเพิ่นพี่น้อง ขึ้นมาเล่นนำน้ำอ้อย สองเอื้อน้องน่ะสิพากันกินส้มบอมไปทางใดเลย ปูเต้นไงเราบ่กินบ่ ป้อนเฮือนเพิ่นกับพี่น้องมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินเพราะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปไขเพออยู่บ้านน้องหวัดพู้นแหละที่เฮาถ่ายพี่น้องเบิ่งหั้นแหละเนาะ เฮาก็สิมากินส้มก่อน เสียงอิหยังว่ากิ่งกังกิ่งกังอยู่ เนาะแบะ แบะน้ำอ้อยได้นี่เนาะ
แบบ
แบะอ้อย
แบะอ้อยบ่
อืม
โอ้ ไปเฮาสิมากินส้ม
แม่ป้าอะไร
หึ
แม่ป้า
ให้ป้าบ่
อืม
อืมผู้ไปนั่งทางเทิงบ่
เตียงผูก
นั่งทางเทิงบ่เลย
ไม่เอาดีเตียงผูก
อืม
ว่าไก่ไก่ผูก ไม่หายว่าไก่ไก่
อืม นั่งงามๆนั่งงามๆนั่งงามๆนั่งแนวใดนั่งใส่บาตรนะเมื่อนอกนั่นก็กินส้มเฮาบ่ได้ถือไม้ขากล้องขึ้นมาเฮาก็เลยแบบ บ่ได้จับเลยบัดนี้จับมือจับเอา บ่ได้วางไว้เลยพี่น้องเอ้ย ได้ใช้มืออันจับเอาเนาะ มักม่วงกะ อืม
ครับผม
หึ
อืม
มาสิป
เจียวไผกอยเจียว
โอ้ย
น้ำอ้อยกอยแม่นบ่
แม่
อืม เดี๋ยวปานมื้อนี้ก็ คือมันคือฝนสิตกพี่น้อง อืมคนงามมึงแน่ปะ
อืม
ไปกินสามคนหมอน่ะบ่กินบ่หมออ้วน
อ่า
ฮะบอมน่ะบ่กินนะ
อ้า
แจ่วเฮากะ ใครกินสามคน น้องบอมเพิ่นเฮ็ดบ่าวพี่น้อง มันสิขึ้นอยู่บ่เด้เนาะปู่เพิ่นน่ะแปลงรถเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
รถก็ห้างแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นหักแปลงรถจักสิขี่ได้หรือบ่ท่าเบิ่งเด้อพี่น้อง
คือรถที่
แม่นบ่มีรถ
กับรถกับทาง
เอาไผเอาขึ้นนั่นน่ะ ฮะ
เอา
เอาใหม่เด้อ สัตว์ใหม่
เมื่อละกินข้าวกินสองคน
เพิ่นกินสมก่อนเพิ่นนะ เพิ่นเอาบ่าวอะขึ้นบางได้นี่ ลมมันแห้งมันขึ้นจักหน่อยี
สวัสด ป้าลุง เจ็บ
สองไอ้น้องสิมากินสม
โอ้โห
สีติดแกนยังบ่ออก บ่
จะบอกกินเลย
ฮะ
จะบอกกินบ่
กิน แซ่บบ่ แซ่บบ่ หึ มาน้องบอมสิกินให้เบิ่ง อืม เอาไว้แตก อืมเสียงดังกรอบๆหนกม่วงคือสิสดเนาะใหม่ๆบ่ หึ
เด็ดลงจากต้น
มา กินยำกรอบแกรบกรอบแกรบสำแบ้ กรอบๆพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้อง
อืม
ครับ ครับครับ
จ้านะคะใส่กับขัวน้อยเนาะ อืมน้อง จัดไปน้องบอม อืมฟังเสียงหยำฟังเสียงหยำ อืมกรอบ
กรอบมะม่วง
ๆอืม
นี่คือดัง
โอ้ น้อยอย่าได้
มันนำคนเพิ่นเอามาแต่ไสพี่น้อง
เดี๋ยว
เออผู้ละอันเนี่ยขนมผู้ละอันดิ
เอามาแต่ไสน่ะ
ได้ดีโดมันใช่ปะ
เที่ยวผู้ใด
เอามาแต่ไสวะ
มาแต่อันเอาอันใบเสตันให้แม่
มาเฮ้
เออเพิ่นเอามาแต่สตันให้แม่
เอามาเอามาใช่ เอ้า
อ้าวรถไผบ่ถอยหน้าถอยหลังอีกแล้ว รถอ้อยได้หั่นน่ะเขายืมไปขี่ไปจัก <laughs> รถอ้อยเด้ยืมไปขี่ได้นะรถอ้อย ให้นางบอมกินให้เบิ่งพี่น้อง เสียดายบ่มีไม้ขากล่องมากินกับคักแล้ว อืมจะหยำกรอบๆผักม่วง อืม แจ่วหวานกับไงพอ กินกะคักแล้วนะกรอบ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  แซ่บบ่ อืมชื่นใจ <laughs> ชื่นใจ แซ่บบ่ แบกห้องกันสนั่นอยู่ โอ้ย ช่างเด้ อืม อืมครับ
ลูกมาดิแม่
อืมสดน้ำก็มีแต่เดี๋ยว
น้องหน่อยอยากผักขาด ผัก
อืม อยากกินน้ำข้นบ่ หึ
แม่ มันอยากมะม่วง
มันเธอกินมังม่วงบ่จ๊ะ แซ่บบ่
ครับ
อืม กันเห็ดขากกัน ยังน้ำอ้อยเบิดก่อนหมูดีโด ลมแห้งอะไรเนาะว้าสังเกตพี่เนาะ ผาตั้งทางหลัง วิวบัม อืม
ทำเถื่อไปกิน
ป้าเสียงหยำกรุบกรุบกรุบน้องบอมแห่งกินเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม หากันบ่เห็นอีกเลย แล้วตากผ้า แซ่บบ่บอม หึ
แซ่บนะ
แซ่บเนาะ
ขอบ
มันกรอบแม่นมักม่วงยังใหม่ๆเด้ มักม่วงยังก่อนนี่นะ มักม่วงอันอกหลองเนาะ
มองหรอก
แม่นม่วงอกหลอง แจ่วก็สิเบิดละ มาทางนี้ ปูเพิ่นอันซ่อมรถเนี่ย พอเลยพี่น้องไอ้เฮาก็บ่กินหลายดอก ย่านอัน น้องไอเคียวเจ็บท้องเนาะ น้องน้ำอ้อยเป็นกล้วยน้อง จักควมบ่ลีน้องน้ำอ้อยนี่ กล้วยน้องก็เป็น กล้วยน้องก็เป็นเลย พี่น้องคลิปนี้น้องคำก็สิขอลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามาหน่อยเด้อ สำบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ลมแห้งแห้งมื้อนี้ก็ป้าดพามาเหี้ยทั้งหลังก็สิโยดใส่หัวเลย เพิ่นบ่ำๆเนี่ย ลมแห้งกันเลย
สบายดี
ไม่ใช่เลย
สบายดี ที่นี่ก็ได้จบไปแล้วเนาะ
แม่นพอกันคลิปต่อไป